ครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะมีเรื่องทานะครับแอมตัวนี้เป็นแอมประกอบนะครับ มันหนักมากนะครับ ยกคนเดียว มันลำบากเหมือนกันนะครับ หนักมากเลยแอมเครื่องนี้มาดูว่าทำไมแอมเครื่องนี้มันถึงหนักจังเลยนะครับ เปิดฝาเครื่องมาครับเพื่อน มันก็หนักแล้วแบบนี้นะ ขนาดใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าแอมก็ใช้ทรานซิสเตอร์แบบเยอะแยะเลย ครับ ลูกค้าบอกว่ามันแตกนะครับแตก โป๊ะ แตกข้างไหนก็ไปตามดูแล้วครับทีนี้แต่ยังไม่เห็นนะครับผมมองดูคร่าวๆแล้วก็ก็ยังไม่เห็นว่ามันแตกที่ไหนยังไง แตกใส่เนาะแบบนี้เนาะ เจ้าของเครื่องบอกว่ามันมีเสียงแตกดังโพละนะครับ ไม่เห็นนะยังมองดูไม่เห็นภาคขยายทั้งสองข้างดังนะ <laughs> นะครับเพียงแต่ว่าสลับ สลับแจ็คกันหน่อยนึงนะก็คือแบบ วอลลุ่มแจ็คแจ็คข้างนี้นะ นะครับ เป็น channel ที่สองนะครับก็ ไปเข้าวอลลุ่มตัวที่หนึ่งนะ ก็น่าจะเป็นการต่อเพื่อสลับการทดสอบทดลองนะครับ เดี๋ยวก็จะต่อตัวนี้กลับคืนนะนะสลับกันหน่อยนะครับ ก็ แล้วก็มาเห็นจุดนี้ ที่ ที่การรองแผ่นชุดป้องกันลำโพงอะนะครับ อาจจะต้องรองให้สูงขึ้นมากว่านี้หน่อยนึงเพราะเดี๋ยวนี้เขาเบียดกันกับบอร์ดจ่ายไฟนั่นนะครับ ใช้บูทรองรองน็อตขึ้นมาอีก ตัวหนึ่งตัวสั้นๆ ก็น่าจะสูงขึ้นมาได้ นี่นะก็เห็นติดกาวไว้เนี่ย นี่นะเอาสำลีมาติดกาวนี่นี่ก็เห็นนี่แบบเนี้ย แต่ว่า บอกบอกว่ามันแตกแล้วมันมันไม่เห็นนะครับนะหรือมันจะซ่อนอยู่ข้างล่างชุดจ่ายไฟนี้หรือเปล่านะครับบอกว่ามันแตกดังโพละเลยนะครับนะ โอ้ไม่เห็นเลยนะ แล้วผมหาต่อไปครับเดี๋ยวจะได้รื้อตัวนี้ออกมาดูอยู่นะว่ามันเป็นกับพวกนี้ไหมมันมีหลุดหลวมแถวไดโอดอะไรหรือเปล่านะครับนะ ในกรณีแตกดังโพละเนี่ยครับณเวลานี้ยังไม่เห็นครับ นี่ครับผมถอดออกมาแล้วเนี่ย ชุดป้องกันลำโพงนะครับเดี๋ยวจะลองให้มันสูงขึ้นมาหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้มันชิดติดกับแผ่นจ่ายไฟนี่เกินไปเดี๋ยวยกขึ้นมานิดนึงอะนะ แล้วทีนี้มือผมมาบายถูกตัวนี้นี่มาบายถูก มันเป็นไปได้ไหมที่ขาซีตัวนี้มันจะขาดแล้วมันก็แตกดังโพลนี่ฮะ เนี่ย นี่ครับเนี่ยบายบายเบาๆนะเนี่ยฮะ ตัวอื่นไม่ไม่เป็นไรอ่ะตัวนี้แน่นเลย ติดกาวไงฮะ แต่ว่าตัวนี้อ่ามันจะใช่ไหมเพื่อนมันจะใช่ไหมนะครับนะ ครับ พบแล้วนะครับ เสียงที่ท่านลูกค้าบอกมันดังโป๊ะนะครับนี่ไง นะครับขา C มันขาดครับเพื่อน นี่เลยนะครับ โอ้นะครับนะ C มันไม่ได้เสียหรอกครับขามันขาดขามันหักนะเพื่อนนะ นะครับ คือ ถ้าเครื่องทำงานนั้นเพื่อน ไฟไฟที่ C เนี่ยมันก็จะ มีนะมีประมาณสักเท่าไหร่ล่ะตามแต่หม้อแปลงนะแล้วคูณ หนึ่งจุดสี่ เข้าไปมันก็มีไฟแหละ ทีนี้พอดีไอ้ตัวนี้เนี่ยขามันหัก นะครับ แล้วทีนี้มันก็ มันอยู่งี้ไหมมันไม่ถูกชาร์จนะครับ แล้วทีนี้พอมันขยับนะครับปุ๊บลงไป ขาตัวนี้มันมาต่อกับไอ้เนี่ย C ตัวนี้ค่าความต้านทานต่ำเมื่อไม่มีไฟเนี่ย มันก็เกิดแตก ป่ง โป๊ะก็ว่ากันไปครับนี่แหละครับ C ขาขาดครับ เพราะว่าไม่ได้ติดกาวไว้เนาะพูดถึงเนาะโอ้มันต้องติดกาวไว้เนี่ย โอ้เลยครับนะ เดี๋ยวต่อใหม่นะครับเพื่อนๆน่าละเห็นขามันแบบมันก็รวมข้างหนึ่งนะนะหักข้างหนึ่ง นี่ครับ อยู่นี่นะ โอ้นะครับ ไม่ใช่ธรรมดา เดี๋ยวดำเนินการนะครับต่อขา C แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วทีนี้ก็จะทำการติดกาวไว้ไม่ให้เขาขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ประกอบ C เข้านะเพื่อนนะ ทีนี้ก็จะติดกาวนะครับตัวนี้ยกสูงขึ้นมาแล้วนะครับ จะได้ไม่เบียด C จนเกินไปนะครับเพื่อน สายนะครับ การทำงานของรีเลย์ลูกค้าใช้เส้นใหญ่นี่ ก็เลยเอาออกนะครับ มันมันใหญ่เกินเนาะ สายเส้นเล็กก็ได้นะครับเพื่อที่จะไปโชว์ แอล อี ดี แอล อี ดี ที่อยู่ข้างหน้าเครื่องนะครับนี่นะ แอล อี ดี สายเส้นเล็กนี่ก็พอนะครับ แล้วก็สายที่ไป วี ยู นะครับสายที่ไป วี ยู ก็ใช้สายหุ่นเดียวกันเนี่ย ผมก็ว่ามันใหญ่เกินนะจะเปลี่ยนสายเป็นเส้นเล็ก แล้วทีนี้ วี ยู ลูกค้าบอกว่าไฟมันขึ้นไม่เท่ากันนะครับเป็นเป็นที่ วี อาร์ มันปรับตำแหน่งไม่เท่ากันนะนะ วี อาร์ นี่ครับ มันก็ปรับไม่ได้ด้วยนะมันอยู่ข้างในมุมนี้นะนะครับ จะต้องเอาดีไอเอา วี อาร์ นี่ออกมาเนี่ยให้มันปรับได้ง่ายๆหน่อยนะครับ แล้วก็วอลลุ่มมีการสลับสับเปลี่ยนเพื่อทดสอบทดลองก็จะได้สลับกลับคืนนะครับ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นรายละเอียดนะครับในส่วนนี้นะ แน่นแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้ก็หมุนน็อตก็จะแน่นขึ้นไปอีกนะครับแต่ตัวนี้จะต้องติดกาวนะครับ เนี่ยตัวนี้เขาติดกาวไว้เนี่ยมันแน่นนะ ตัวไม่ติดกาวนี่ขาหักเลยนะครับนะ จัดไปครับ เป็นงานรายละเอียดครับ นี่ วี อาร์ นะครับ สาย Input เนี่ยมาจากสายลำโพงนะเพื่อนนะอ่าเห็นไหมครับ อ่า และทีนี้ในกรณีนี้นะครับ มาจากสายลำโพง หากแต่ว่านะครับ ตรงปลายสายเนี่ยผมใส่ตัวต้านทานไว้อยู่นั้นเพื่อน ใส่ตัวต้านทานไว้ด้วย นี่ไงนะครับ ตัวต้านทาน ค่าใดๆก็ได้หรอกนะครับ หนึ่ง เค ก็ได้ ในที่นี้ก็ สามร้อยสามสิบ โอห์ม มันอยู่ใกล้มือดีนะครับ แล้วก็จะไปต่อเข้าไปนะครับ ต้องใส่ตัวต้านทานแบบนี้ไว้ เพราะว่าบางทีนะนะ สายเนี่ยมันรั่วนะครับ รั่วลงกาวมันก็เกิดจะเป็นการช็อตนะดิ มันก็เทียบเท่ากับการเอาสายลำโพงไปช็อตลงกาวไว้ มันก็จะสร้างความเสียหาย อ่า อาจจะเสียหายได้นะเพื่อน ก็เลยนี่ใส่ R ไว้ หากระหว่างทางนะครับ สายเส้นนี้ไปจนถึง วี ยู นั่นนะนะครับ มันเกิดการช็อต มันก็ยังมี R ตัวนี้อยู่นะ สายลำโพงก็จะไม่ช็อตกาวไม่ลงศูนย์นั่นเองนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็ดำเนินการนะ สองเส้นเลยนะครับ จุดต่อก็อยู่ข้างในนี้นะครับ ก็จะต่อเข้าไปนะครับ ดำเนินการทากาวนั่นเพื่อนที่ตรง C นั่นแหละนะครับ เปิดฝาใหญ่เกินนะแบบนี้นะ มันก็เลยหกหน่อยนึงนะ ไม่เป็นไรนะครับ นี่เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ากาวมันจะไหลเข้าไปข้างในข้างล่าง C ด้วยนะครับ ผมเทกาวลงไปนั่นนะครับ แต่อย่าไปเปิดฝากาวเยอะเหมือนผมนะ เปิดใหญ่มากนะ นะครับนะอ่ะพอมันแห้งแล้วก็ดูสวยนะแบบนี้เนาะนะครับนะ กาวก็ไหลเข้าไป แต่ทีนี้นี่มันเออกำลังจะเริ่ม เริ่มจะแห้งแล้วนะครับ ถ้าแห้งเขาจะติดแล้วก็จะไม่ได้โยกเยกนะ ขาเขาจะไม่ขาดนะครับ นี่อย่างอย่างตัวนี้นะครับก็แน่นมากนะครับ กาว กาวตัวนี้เป็นกาวดำนะเพื่อนเนาะ